ฮัลโหลอันยอนมาจากไหนลูก
คุณแม่ทำอะไรอยู่คะ
อ๋อแม่อยู่บอล
คุณแม่เข้าบ่อนอีกแล้วเหรอคะทำไมคุณแม่เป็นคนแบบนี้ทำไมเล่นการพนันไม่เลิกเลยอะ
เดี๋ยว อันยอน ฟังแม่ก่อน
อะไรคะ
แม่อยู่บอนแม่ผิดหม่องใดเนี่ยลูกอากะยังว่าอยู่บอน
แม่อยู่บ่อนไหนอะ
เออแม่อยู่บอนนอนนี่แม่ท่านได้ลูกอยู่
ก็แม่บอกว่าแม่อยู่บ่อนน่ะ
โอ้ยมาฟังฝ่าฟังไฟจมหนาจมหลัง คุณแม่บ้านมาเก็บบอลให้แน่ค่ะ
ลุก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 คุณนายตื่นแล้วคุณนายตื่น
คุณสมานฉันอยากดูรายการทำอาหารน่ะ ภาพไม่ชัดเลยอ่ะเปลี่ยนช่อง เอารายการร้องเพลงอ่ะ
ได้ค่ะ
ดิฉันต้องรีบกลับมาจากที่ทำงานเลยนะคะคุณไพบูลย์คุณแม่ทำอะไรเนี่ย คุณแม่ เดี๋ยวแม่บ้านก็ลาออกอีกดอก ไม่ได้การแล้วค่ะคุณไพบูลย์ลุกค่ะลุกลุกค่ะคุณไพบูลย์อ๋อฉันไม่ได้หมายความว่าให้ลุกแบบนี้ฉันหมายความว่าเราจะต้องติดตั้งแอปพลิเคชัน LOOX TV ให้คุณแม่ไปเอาสมาร์ททีวีมาด่วนเลยค่ะ คุณแม่คะ ขนอะไรมานะอันยอน หนูซื้อ Smart TV มาให้คุณแม่ใหม่ และหนูจะติดตั้ง LOOX Application ให้คุณแม่ดูทีวีผ่าน Smart TV ได้ง่ายๆ แบบไม่ต้องต่อกล่องต่อเคเบิลอะไรเลยค่ะ จะได้เลิกใช้แม่บ้านสักทีหนูขี้เกียจหาแม่บ้านคนใหม่ อะไรนะ LOOX เหรอ LOOX คืออะไรอ่ะ คุณไพบูลย์คะจัดการติดตั้งให้คุณแม่เลยค่ะ
รีบติดตั้งให้คุณนายด่วนเลยค่ะคุณไพบูลย์ก่อนจะตกเทรนด์เพราะบริการ LOOX TV Big จากแอป LOOX TV จะทำให้คุณรับชมช่องรายการพิเศษจากต่างประเทศ ช่องทีวีดิจิทัล และทีวีดาวเทียม ที่ความคมชัดสูงสุด Full HD กว่า 50 ช่อง พร้อมด้วยช่องรายการพิเศษ ช่อง Flight Sport กีฬาต่อสู้ดูเดือดหลากสังเวียนจากทั่วโลก ช่อง Drill เขย่าขวัญสั่นประสาทรวมหนังผีนานาชาติ ช่อง Jinx eSport ช่องทัวร์นาเมนต์ eSport ชั้นนำ ช่อง ABC ออสเตรเลีย รวมทุกข่าวสารและสาระบันเทิงจากช่องแดนจิงโจ้ ช่อง Trace Sport Star ตามติดชีวิตซุปตาร์กีฬาคนดัง จำนวนช่องรายการอาจมีการเปลี่ยนแปลงขึ้นอยู่กับผู้ให้บริการช่องรายการ ค่าบริการรายเดือนเริ่มต้นเดือนละ 49 บาทต่อเดือน เพียงเข้าไปที่ Google Play Store หรือ Store บน Smart TV ของคุณ ค้นหา LOOX หลังจากนั้นกดเลือก กดติดตั้ง คลิกทดลองใช้ฟรี สแกน QR Code บนหน้าจอ เพื่อลงทะเบียนทดลองใช้งาน ลงทะเบียนผ่านมือถือ เลือกวิธีใดวิธีหนึ่ง และดำเนินการต่อเลย กดข้อมูลตามคำแนะนำบนหน้าจอ ระบบจะแสดงหน้าจอผลการรับสิทธิ์และวันสิ้นสุดโปรโมชั่น โปรโมชั่นพิเศษสุดๆสำหรับลูกค้าที่ซื้อ Samsung TV ระหว่าง 1 พฤศจิกายน ถึง 30 พฤศจิกายน 2563 รับสิทธิ์ดู LOOX TV Big ฟรี 90 วัน สำหรับผู้ใช้งาน LOOX TV Big ครั้งแรก ไม่ดูไม่ได้แล้วเฮ้ยยะ
มันเลิศมากเลยลูก คุณไพบูลย์ช่วยยกไปไว้ห้องนอนฉันด้วยนะคะ เดี๋ยวแม่มานะ แม่ไปคุยเรื่องเพชรกับเพื่อนๆก่อน Morning Routine กรีดตาหน่อย จะได้ดูพร้อมเวลาออกจากบ้าน เช้านี้ฉันอยากทานแซนด์วิชจระเข้นะคะ เครื่องดักจระเข้ของกุชชี่ เดี๋ยวอีก 2-3 นาทีมายามใหม่ ฉันไม่ชอบทานอะไรที่มันปนเปื้อนสารเคมี ฉันชอบทานแบบออร์แกนิก สดชื่น Morning Coffee เดี๋ยวเชิญขึ้นมาดูชั้นบนของบ้านเราก่อนนะคะสำหรับห้อง คุณแม่คะ คุณแม่ทำอะไรอ่ะไหนบอกจะไปดูเพชรไงคะ อ๋อ แม่ไม่ได้ไปแล้ว อันยอนเงียบๆหน่อย แม่ดูทีวีอยู่ อ๋อ ได้ค่ะได้ค่ะ เยี่ยมกับคุณแม่ เชิญห้องนี้ต่อเลยนะคะ